ทูบมันจะทำงานแบบนี้ นี่ ปึ๊บนะนั่นทำแล้ว
จุดจุดจุด
เอาที่นี่ตัด YouTube แล้วทำงานแล้ว YouTube ทำงานแล้ว
สายไปทำงานแล้ว
ครับชาวเน็ตครับวันนี้มีเด็กมาขอตัดลง YouTube พ่อมาด้วยผู้ปกครองมาด้วย อู้มีไก่เก่งได้
มีใจได้
แล้วทีนี้นั่งเฉยๆได้ทำ YouTube แล้ว ตัดผมทรงนักเรียนเด็กไม่ร้องเด็กร้องวะเนาะ เนี่ยเด็กนั่งเฉยแล้ว YouTube ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เด็กด้วยนะครับเด็กชื่ออะไรครับ
น้องฟอร์ดครับ
ชื่ออะไรนะ
ลูกบอล
ลูกกอด
น้องฟอร์ด
หนูกรอดใช่ไหม เด็กชื่อหนูกรอดนะครับนี่ตัดผมทรงนักเรียน
น้องฟอร์ดครับบอกเลย น้องฟอร์ด
เห็นไหมครับนั่นตัดเบาด้วยช่างอ้อนตัดมือเบาด้วย
จะเบาๆนะ
ตัดเบาๆนะ ไม่เจ็บด้วยเห็นไหมปึ๊บไม่ร้องด้วย
แม่
ครับ ใช่ไหม
นะมือนิ่มด้วย
ตาตัดให้เบาๆ
มือนิ่มด้วยนะ
น้องฟอร์ดไม่ต้องหลองด้วยใช่ไหมล่ะ
ไม่ต้องลองเลย
ได้
นั่นเห็นไหมตัดง่ายเลยเห็นไหม ปึ๊บยืนข้างหลังช่างเขาก็ตัดให้ช่างอ้อนเขาเป็นคนอย่างนี้แหละคนใจดี ตัดให้เด็กแล้วลง YouTube ให้ด้วย เนาะเดี๋ยวก็ไปกดดูพิมพ์คำว่า อ.อ้อนกันงาช่างหล่อ ช่างอ้อนบาร์เบอร์ จะเห็นเลยว่า ตัดผมทรงนักเรียนตัดง่ายมาก เด็กก็ไม่ร้องนั่นเห็นไหมพอนั่นก็เปลี่ยนมือปั๊บนะ
ตาเปลี่ยนมือด้วย
นี่เอาตัวใหม่มาแล้ว นี่ เอาตัวใหม่มา ตัวนี้ตัดข้างตัวนี้ดังสวยดีดังนิ่มด้วยนั่น เห็นไหมตัดข้าง
ดังเหมือนเครื่องบินเลยวะ
ดังเหมือนเครื่องบินเลยปึ๊บ นั่นเห็นไหม ปึ๊บเลย นั่นพ่อเป็นคนดีด้วยเห็นไหมพ่อมาจากไหนนะไม่พ่อ
สำโรงช่องแมว
พ่ออยู่บ้านสำโรงช่องแมวเห็นไหมบ้านสำโรงช่องแมวหมู่ที่11เนาะ ใช่ไหม
ใช่
หมู่ที่11มีแม่ชื่ออะไรนะ
ไม่ตายบอก
ใช่
แม่กายโอ
ไม่ตาย
้ แม่กายมีแม่ด้วยแม่ชื่อกาย
พี่ตายบอก
ไม่ได้
ไม่ตาย
นั่นเห็นไหม
ไม่ได้
นั่น ทีนี้เราก็ตัดอย่างนี้นะครับตัดเด็กก็ต้องตัดข้างบนก่อน เพราะว่าเด็กเราจะตัดข้างบนทั้งข้างล่างมันตัดยากเราก็ค่อยประเลาะเอาว่าเป็นเคล็ดลับของการตัดผม ของช่างอ้อน ตัดเด็กร้องเด็กดื้อต้องใช้วิธีการประเลาะก่อน เพราะเด็กเป็นคนดีเนาะ นั่นเห็นไหม เด็กเป็นคนดีมากไม่ร้องเลยเห็นไหม นั่นเราจะตัดข้างบนก่อน ตัดให้สวยๆก่อน นั่นเห็นไหม ทีนี้ช่างอ้อนก็อ้อมมาทางนี้แล้วก็หันหน้าให้ดูอย่างนี้ทางข้างอย่างนี้นะเห็นไหมดูเด้อดูเด้อนี่กล่องมันทำงานอยู่นั่นมองดูนี่
อืม
มันทำงานอยู่เดี๋ยวจะฉายให้ดู ว่า เราต้องเป็นคนหล่อเด็กอายุจะขวบแล้วครับ
สามครับ
3 ปีแล้วยังไม่เข้าโรงเรียนอนุบาลนะ เดี๋ยวปีหน้าเข้าแล้วเข้าอบต.
เข้าอบตแล้วครับ
หันมาดูใกล้ๆอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บนั่นเห็นไหม โอ้มันอยู่เฉยเว้ยมันไม่ร้องเลยเว้ยตอนมาแรกมันกลัวช่างเฉยๆเนาะ ช่างเป็นคนหน้าตาโหดร้ายมีหนวดมีเครา ถอดเสื้อ ทำให้เด็กกลัว เดี๋ยวอันจะดูข้างๆให้นิดนึงตรงนี้ ตรงนี้ ปึ๊บเห็นไหมปึ๊บหมอบอย่างนั้นหมอบลง หมอบลง ทีนี้เราก็เอาตัวนี้ทีนี้ เปลี่ยนตัวแล้วนี่ตัวนี้คม ปื๊ดดึงลงอย่างนี้ถ้าทรงนักเรียน เราก็ดึงอย่างนี้ปื๊ด นานเห็นไหมดึงตรงท้ายทอยก่อน ปื๊ดนาน ดึงตรงท้ายทอยก่อน ปื๊ด ปื๊ด ตัดเด็กต้องตัดข้างบนก่อน พอตัดข้างบนเสร็จแล้วเด็กก็จะหมอบเข้าหาพ่อ แล้วเด็กก็จะให้ตัดเฉย
นั้น
นั่นเห็นไหมทีนี้ตรงนี้เราก็ไถอย่างนี้เดี๋ยวอีกนิดนึงอีกนิดนึงนั่น ปึ๊บ ปึ๊บนานมาแล้วมาแล้ว
นี่ตาทำเบาๆใช่ไหม ตาทำเบาๆเลย
ตาทำเบาๆเลย เอาเปลี่ยนตัวก็ได้เอาตัวนี้ทีนี้นะถ้าอย่างนั้นมันตัวนั้นมันดึงผมใช่ไหมเปลี่ยนเอาตัวใหญ่ นี่ ตัวใหญ่เป็นเงียบดี
เสียงเงียบปิดเลยไง
เสียงเงียบปิดดี นานเห็นไหมหายแล้วเห็นไหม ปึ๊บปึ๊บ
นะหายแล้วหายแล้ว
หายแล้วหายแล้วนะมันมาแล้วตัวเหาตัวเหาอุ้ยตัวเหาอะไรมันมานี่วะนี่ตรงนี้
มีเหา
นี่เหา
มีเหาขวนนี่
นานเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เอาหยุดละเดี๋ยวจะตาจิตนั่นให้ดูเด้อมาเด้อตัวจิ้งจกทะเลมาเคยเห็นจิ้งจกทะเลไหมตัวมันเป็นเงาดำๆ แล้วจะเล่าให้ฟังว่าทำไมมันถึงมา
อืมอืมอืม
เออ no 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 แปลว่าไม่เอาเนาะหรือว่า no แปลว่าหัวแตกฮะ no หัวแตกใช่ไหมแปลให้หน่อย no แปลว่าอะไร ฮะ
นะ
no แปลว่าอะไรลองแปลให้ฟังดิ no แปลว่าไม่เอาหรือว่า no หัวแตก
นายอย่าไปเก็บ
เดี๋ยว อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เสร็จแล้ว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 
มาแล้ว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 
เก็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บปึ๊บหายแล้ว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 
เก็บ
เออไม่เจ็บไม่เจ็บ
เดี๋ยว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 ตาเช็ดให้
นี่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกสองทีอีกสองที เออเอาสองที
เออ
เอาสองทีสองที เออเสร็จละเสร็จละเสร็จละ เอาตัวนี้ยังไงเอาตัวนี้เปลี่ยนละเปลี่ยนตัวละ
หยุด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  ตาเปลี่ยนตัวให้
เปลี่ยนตัวละเปลี่ยนตัวละ
ตัวงามตัวงาม
เปลี่ยนตัวละ เอาตัวนี้ดำเบาดีเบาดี เอาตัวนี้เบาดี หายแล้วหายแล้ว ปึ๊บนั่นเห็นไหมเบาแล้ว เบาหัวแล้ว เบาหัวแล้วลง YouTube ด้วยเดี๋ยวมันจะอายเขาไม่ต้องร้องนะ เพราะว่าเป็นเด็กดีแล้ว นั่น เออเอาไปนาเอาไปนาบอกคนร้องนี่เอาไปนาเนาะ ถ้าคนไม่ร้องไม่เอาไปเดี๋ยวจะเอาแป้งใส่ให้ทีนี้มา ปล่อยผ้าออก เดี๋ยวเอา
เสร็จเสร็จเสร็จเดี๋ยวตาใส่เป็ด
เดี๋ยวจะใส่แป้งให้ เดี๋ยวหันดูทีวีก่อนหันดูทีวีก่อน มันเสร็จแล้วทาแป้ง
ทาแป้งดิ
ทาแป้งดิแป้งมันคันคอ
ตาถึงหูนี่ได้
เดี๋ยวให้มันหายให้มันหายเอาน้ำลายออกก่อน มันจะถูน้ำลายใส่
เออตาเสร็จแล้ว
ตาเสร็จแล้วไหนต้องหู
เสร็จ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 
เก็บ
นิดเดียวนิดเดียว เออคู่นะบอกว่าไง
มันเป็นลูกศิษย์ครูหนะนี่
ครับ คุณนะบอกตัดผมให้หน่อยเด้
โอ้เป็นลูกศิษย์ครูนะต้องตัดผมให้หน่อยเด้อ
อ
เดี๋ยว มันไม่ยอมอยู่เฉยหรอกหมอนี่
เดี๋ยว เป็นงั้น
มันอยู่เฉยไม่ได้ ถ้าเอาตัวละเอียดลงมันจะดัง คนมันจะมีอยู่เฉย เอาหวัดดีก่อนหวัดดีกล่องก่อน
สวัสดีครับยัง
นี่หวัดดีไปทางนี้หวัดดีครับคุณนะครับหวัดดีครับผมตัดผมเสร็จแล้วครับ
สวัสดีครับ กึบหนาหน่อย
ช่างอ้อนตัดให้เสร็จแล้วครับคือ
เดี๋ยวกึบหนาหน่อย
มัน ไม่อยู่เฉย
ไอ้นายอยู่เฉยเงียบปึ๊ด
เดี๋ยวกึบให้ข้างหลังนิดนึง
เดี๋ยวตากึบ เดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียว ที่ไหนหล่อๆคู่นะคู่นะบอกหล่อๆเลย
เอา เสร็จแล้วครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับตอนนี้เสร็จแล้วครับ
ครับตอนนี้เอาข้าวแกงมาให้แล้วครับ
นี่ สวัสดีครับนี่คือัช่างอ้อนนะครับขอถ่ายรูปคู่ด้วยนะครับ
คร บ ครับ มีต้องกุ้งด้วย
สวัสดีครับ เดี๋ยวใช้ให้ดู